ตรงนี้เดี๋ยวหมอจะทำให้มีความ slope ขึ้นนะครับ แล้วก็สูงขึ้น โดยรวมจะเรียวขึ้น แต่ว่าไม่ไม่ได้สูงมากจนถึงกับออกมาจากหน้าผากนะครับ ตรงด้านสันเนี่ยหมอจะทำให้เรียวขึ้นนิดนึง แต่ไม่ถึงขั้นกับเรียวมาก เพราะว่าเพราะถ้าถ้าเกิดแก้มเราหน้าเราใหญ่แล้ว แล้วหมอทำจมูกมันเล็ก ๆ เลย มันก็จะดูโป๊ะขึ้นมานะ
ตัดไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อัปเดตทรงจมูกทำที่ Someko Clinic ครบ สิบสี่ วันเนาะ ก็จะเห็นเลยว่ามันดูไม่บวมเลย ดูปกติมากๆนี้ลองแต่งหน้าแล้วนะ ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะ
หลังจากเสริมจมูกมานะคะ ก็รู้สึกเลยว่าเออชีวิตง่ายขึ้นมากเวลาทำคอนเทนต์เวลาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยหน้าเปขึ้นดูมีมิติอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วเพื่อนก็ทักกันมาเยอะว่าแบบเอ้ยแอบไปทำอะไรมาหน้าดูเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เจนนี่ก็กังวลกับจมูกเดิมเรื่องที่ว่าเอ่อดูไม่ค่อยมีดั้งเวลาถ่ายรูปก็คือหน้าดูแบนมากไม่มีมิติเลยค่ะเวลาแต่งหน้าก็คือยากมากต้องคอยแบบเรียกว่าฝนดั้งอ่ะก่อนจะแบบงัดขึ้นมาได้อะไรอย่างงี้แล้วก็เวลาถ่ายรูปก็คือหน้าดูแบนแล้วดูบานรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเวลาถ่ายรูปเท่าไหร่เพื่อนนะคะเสริมจมูกกับที่โซเมโกะอะเยอะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำกับที่คลินิกนี้เราก็ลองหาข้อมูลดูในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่าคุณหมอกันเนี่ยเขาแบบเอ้ยถนัดหน้าสไตล์เราหน้าที่ดูแบบเป็นแนวธรรมชาติหน่อยหวานๆละมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจทำจมูกกับคุณหมอกันที่โซเมโกะค่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวหมอจะทำให้มีความ slope ขึ้นนะครับ แล้วก็สูงขึ้น โดยรวมจะเรียวขึ้น แต่ว่าไม่ไม่ได้สูงมากจนถึงกับออกมาจากหน้าผากนะครับ แล้วก็ตรงปลายก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร เป็น balance นะครับ ก็คือให้พุ่งด้วยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยาวขึ้นด้วย ถ้าพุ่งด้วยอย่างเดียวมันจะดูจมูกสั้นเกินไปเนาะ ตรงด้านสันเนี่ยหมอจะทำให้เรียวขึ้นนิดนึง แต่ไม่ถึงขั้นกับเรียวมาก เพราะว่าเพราะถ้าถ้าเกิดแก้มเราหน้าเราใหญ่แล้ว แล้วหมอทำจมูกมันเล็ก ๆ เลย มันก็จะดูโป๊ะขึ้นมานะ
ตัดไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อัปเดตทรงจมูกทำที่ Someko Clinic ครบ สิบสี่ วันเนาะ ก็จะเห็นเลยว่ามันดูไม่บวมเลย ดูปกติมากๆนี้ลองแต่งหน้าแล้วนะ ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะ ธรรมชาติมากๆ ดูแบบไม่โป๊ไม่ตะโกนเกินว่าเอ้ยไปทำมา มันดูธรรมชาติมากเลย
หลังจากเสริมจมูกมานะคะก็รู้สึกเลยว่าเออชีวิตง่ายขึ้นมากเวลาทำคอนเทนต์เวลาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยหน้าเปขึ้นดูมีมิติอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วเพื่อนก็ทักกันมาเยอะว่าแบบเอ้ยแอบไปทำอะไรมาหน้าดูเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ผิดหวังเลยที่ได้เสริมจมูกครั้งนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราก็สวยขึ้นดูมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อการเสริมจมูกก็ไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวอย่างที่คิดเลยก็เลยชอบมากๆเลยค่ะ